เมนูสุดอินฟินบินทะลุฟ้ากับผมบาสคอนเนอร์ไม่เชิง confirm 150,000คงไม่มีแสนเดียวเดี๋ยวจัดให้ สำหรับวันนี้นะครับก็ไปในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยจะเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทางเซาแธมป์ตันนะครับเจ้าถิ่นเวสต์แฮมนะล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปเยือนแพ้กับลิเวอร์พูลด้วยสกอร์2-1ในลีกนัดที่ผ่านมาฟอร์มการเล่น5หลังเสมอ2และแพ้ถึง3เกมเลยทีเดียวดูจากฟอร์มเนี่ยก็แย่พอสมควรครับเมื่อเทียบกับฤดูกาลที่ผ่านมาส่วนสภาพความพร้อมของทีมในวันนี้ถ้าที่ผมดูมา list ตัวหลักๆเนี่ยจะเต็มไม่ว่าจะเป็นซูเชกลูคัสปาเกต้าและจาร์ลอตโบเวนมาชมทีมเยือนอย่างเซาแธมป์ตันบ้างนะครับนะล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดบ้านแพ้กับแอสตันวิลล่าด้วยสกอร์0-3ในลีกนัดที่ผ่านมาฟอร์มการเล่น5หลังเสมอ2และแพ้ถึง3เกมเช่นกันดูจากฟอร์มเนี่ยระบบแนวรับเนี่ยค่อนข้างมีปัญหาอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยส่วนสภาพความพร้อมของทีมในวันนี้ถ้าที่ผมดูมา list ตัวหลักๆเนี่ยจะเต็มเช่นกันไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นันเดส ดิบลิงและซูเลมาน่าส่วน Head to Head ของทั้ง2ทีมนับตั้งแต่ปี 2022 4 นัดหลังที่ดวลกันล่าสุดก็เป็นทางด้านฝั่งของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยที่สามารถเก็บชัยไปถึง2นัด ส่วนเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยก็สามารถเก็บชัยได้แค่1นัดเท่านั้นแต่ถ้าพูดถึงเรื่องฟอร์มโดยรวมณปัจจุบันต้องบอกก่อนเลยว่าแนวรับของทั้งคู่เนี่ยค่อนข้างมีปัญหาอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยด้วยกระแสและเงื่อนไขที่เปิดมาให้มองบนปีนเสาไฟฟ้าในแค่2เสาไฟฟ้าครึ่งล้มไป3เสาไฟฟ้าเท่านั้น แนะนำมองบนปีนเสาไฟฟ้าเต็มกราฟได้เลยครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ